ว่าไงเสก ไม่ต้องโทรมาให้กลับใจนะ เสียเวลา
มีคนคิดถึงแก อยากคุยด้วย
ไอ้เพื่อนเลว ไอ้เพื่อนทรยศ
ฉันจะเห็นแก่ความที่เราเคยเป็นเพื่อนกันนะ ฉันจะไม่เอาเรื่อง แต่ถ้าแกด่าฉันในแค่คำเดียวเนี่ย ฉันฟ้องแกแน่
แกคิดว่าฉันกลัวเหรอ
แกไม่มาเป็นฉันน่ะ แกไม่รู้หรอก
ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะ แกมันเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินน่ะ แกก็รู้นี่ว่าไอ้พัชระมันชั่วแค่ไหน พอมันเอาของมาล่อแกนิดๆหน่อยๆ แกถึงกับยอมละทิ้งอุดมการณ์ความยุติธรรมความถูกต้องแล้วไปทำงานกับมันเนี่ย แกยังมีศักดิ์ศรีเหลืออยู่บ้างไหมฮะ
ศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีที่ไม่ได้ทำให้ฉันอิ่มท้องน่ะเหรอ ฉันขอเลือกเงินดีกว่า อย่างน้อย เงินก็ทำให้ฉันมีทุกอย่างที่ฉันอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นๆ พ่อเธอมีฐานะ มีรีสอร์ทส่วนตัว เธอไม่มาเข้าใจคนที่ปากกัดตีนถีบอย่างฉันหรอก
ฉันผิดหวังในตัวแกมากจริงๆนะ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันไม่เคยรู้จักแกมาก่อนเลย
ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้แหละ แต่เธอมันโลกสวยจนมองไม่เห็นเอง ถ้าเธอผิดหวังมากขนาดนั้นนะนะ จะเลิกคบกับฉันก็ได้นะ ฉันไม่ถือ
ไม่มีไอ้ขวัญ เราก็ทำงานกันเองได้
ได้อยู่แล้ว ไว้เล่นงานไอ้พัชระได้เมื่อไหร่ ค่อยไปสะใจให้ขวัญมันสำนึก
แกมันเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินน่ะ แกก็รู้นี่ว่าไอ้พัชระมันชั่วแค่ไหน พอมันเอาของมาล่อแกนิดๆหน่อยๆ แกถึงกับยอมละทิ้งอุดมการณ์ความยุติธรรมความถูกต้องแล้วไปทำงานกับมันเนี่ย แกยังมีศักดิ์ศรีเหลืออยู่บ้างไหมฮะ
ไม่ไว้ใจกันแบบเนี้ย ฉันคงร่วมงานกับคุณไม่ได้ ขอตัวนะคะ
ขอโทษที่ผมต้องทำอะไรแบบนี้นะครับ เราคุยเรื่องงานกันดีกว่า ผมมีคดียาวเหยียดเป็นเดิมพัน คุณขวัญจะช่วยผมได้ยังไงบ้างครับ
คุณพัชระ นี่ไม่ใช่การยื่นข้อเสนอนะคะ คุณเป็นฝ่ายเพลียงพล้ำ ฉันทำอะไรได้ไม่มากไปกว่าการตัดแข้งตัดขาเพื่อนตัวเอง เพื่อให้เล่นงานคุณลำบากมากขึ้น ทำได้แค่นั้น
ดูเหมือนว่าคุณขวัญจะรู้แล้วนะครับ ว่าผมต้องการอะไร
ฉันตัดสินใจทิ้งเพื่อน แล้วฉันได้อะไรจากเรื่องนี้ เอาเป็นว่า คุณบอกตัวเลขมาเลยดีกว่า
ยิ้มมาแบบนี้ แกต้องหย่อนระเบิดอะไรลูกใหญ่ๆไว้แน่เลย
รู้ได้ยังไงอะว่ามีคนดักฟังเราคุยโทรศัพท์กัน
อย่าลืมสิว่าฉันทำงานอะไรมาก่อน
เสกสรร นักสืบเอกชน
เรื่องแบบนี้มองแป๊บเดียวก็รู้หน้าตาก็ไม่คุ้นเคยแถมยังมานั่งอยู่ในห้องสมุดของพวกเราอีก เอาโทรศัพท์วางเอียงเอียงไว้อย่างนั้นอ่ะฉันก็เลยให้ยูวิอ่ะเล่นใหญ่ให้ได้ยินเลยไง
อืม อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้นทำให้แผนการของเราอ่ะแนบเนียนเข้าไปอีก
เออแต่ยังไงก็ต้องขอบใจแกด้วยนะ ยอมเสี่ยงชีวิตช่วยฉันเนี่ย
เรื่องเล็กแก เมื่อก่อนน่ะแกก็เคยยอมเสี่ยงผู้ช่วยฉันมาแล้ว
เขาเรียกว่าผัดกันช่วย ยูวิแกจำตอนที่แกปลอมตัวไปหาหลักฐานในบ่อนการพนันเพื่อช่วยยายขวัญได้ปะ อันนั้นน่ะเสี่ยงกว่านี้อีกนะ
แกแต่มันไม่เหมือนกัน แกก็ต้องระวังด้วยล่ะอย่าให้ถูกจับได้
โคตรจะระวังอยู่แล้วแหละแกไม่ต้องห่วงหรอกนะ แล้วเรื่องเอกสารยาปลอมที่แกเอาไปให้ตำรวจเนี่ย คิดว่าจะได้เรื่องได้ราวไหม
นั่นน่ะสิ ไม่น่าไปกวนน้ำให้ขุ่นเลย น่าจะรวมหลักฐานให้ครบแล้วก็อัดมันตุ้มเดียวไปเลย
รอไม่ได้หรอก อะไรที่ทำให้พัชระรู้ว่าเรามีข้อมูลใหม่ๆไว้เล่นงานมันเนี่ย เราก็ต้องทำการหยั่งเชิง แล้วถ้าเข้าทางเรานะ เรื่องมันก็จบ
รู้ตัวอีกทีก็หมดหัวใจ ความรักที่
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ